สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผมเนาะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะครับ พามาชมบรรยากาศหลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ นะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับผมนะครับ น่าจะเป็นพายุเข้าแล้วนะครับผมเนาะนะครับ วันนี้ก็น่าจะตกอีกนะครับ แต่ช่วงช่วงเช้าๆนี้ยัง เป็นครึ้มๆนะครับ นะครับ แต่ก็ยังไม่ตกนะครับ ริมเปราะแปะหายไปนิดหนึ่งนะครับ วันนี้บรรยากาศนะครับ แล้วก็วิวสวยมากเลยนะครับ สวยงามที่สุดนะครับเนาะนะครับ ข้างทางก็จะมีต้นกล้วยนะครับ ไม่ไม่ใช่ต้นยูคานะครับผมเนาะนะครับ ไม่ใช่ต้นยูคานะครับ ต้นกล้วยนะครับผมแล้วก็ หลายต้นนะครับหลาย ทุกชนิดเลยนะครับ ต้นไม้แถวนี้นะครับแถวบ้านหนองสลานะครับผม วิวสวยนะครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับ ท้องฟ้าก็ สดใสดีอยู่นะครับเนาะนะครับ แต่ก็ยัง มันเป็นพายุเข้านะครับผมเนาะ วันนี้นะครับผม ฝนตกแต่เมื่อคืนนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นนะครับคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมเนาะแล้วก็หัวใจทุกๆดวงเลยนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผม ผมก็จะขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับไลฟ์สดย้อนหลังเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับในหน้าที่การงานขอให้ทุกๆท่านจงร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกทุกท่านนะครับ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม